ก่อนอื่นนะครับก็สวัสดีทุกท่านก่อนแล้วกันนะครับหัวข้อที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นะครับจะเป็นหัวข้อเกี่ยวเรื่องของแอดสายเทานะครับแล้วก็จะมาพูดเกี่ยวเรื่องของคำต้องห้ามต่างๆเนาะ เบื้องต้นเนี่ยผมขออธิบายเกี่ยวกับคำว่าสายเทาก่อนเพราะว่าหลายคนเนี่ยเข้าใจว่าสายเทาอ่ะมันจะต้องแบบคนเก่งเท่านั้นจึงยิงได้หรือคนที่มีสูตรลับหรือมีเคล็ดลับจึงยิงแอดสายเทาได้นะครับอธิบายให้เข้าใจแบบนี้นะครับว่าแอดสายเทาหรือสายขาวหรือสายดำหรือสายเขียวหรือสายเหลืองหรือสายลุ้งเนี่ย นะฮะมันยิงผ่าน back end เดียวกันโอเคไหม เออมันยิงผ่าน back end เดียวกันเพราะฉะนั้นไม่มีสูตรไม่มีเคล็ดลับเพียงแต่ว่าแอดสายเทาคือแอดที่หลบเลี่ยงระบบการตรวจสอบของ Facebook เท่านั้นเอง อ่ะ คราวนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าสินค้าอะไรที่เข้าข่ายเป็นสายเทาบ้าง อันนี้ผมพูดถึงสายเทาไม่พูดถึงสายดำนะครับ อ่าสินค้าประเภทที่หนึ่งเนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องของเครื่องสำอางนะครับพวกเครื่องสำอางพวกสบู่นะครับ อันนี้คือคำต้องห้ามนะครับแล้วก็สินค้าประเภทนี้ก็มักจะโดนปิดบ่อยพอสมควรเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ การลงโฆษณา นึกภาพออกเนาะใครที่ขายเครื่องสำอางหรือสบู่เนี่ยแล้วยังใช้คำต้องห้ามอยู่ประมาณนี้นะครับฆ่าเชื้อแบคทีเรียป้องกันการเกิดสิวรักษาโรคผิวหนังรักษาสะเก็ดเงินขาวไวขาวทันทีต้านอนุมูลธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลดผื่นแดงลดรอยดำอะไรประมาณนี้ครับก็มีสิทธิ์นะครับที่จะโดนระงับ นะครับระงับโฆษณาแล้วก็ มีสิทธิ์ที่จะผิดกฎหมายเรื่องของการ overclaim ด้วยหรือการโฆษณาเกินจริงนั่นเอง คราวนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาคุยกันต่อมานะว่าเอ้าแล้วอย่างนี้เนี่ยจะพิมพ์คำไหนได้บ้างวะ <laughs> เออวันก่อนเนี่ยผมก็แชร์เรื่องนี้นะครับว่าอย.เนี่ยเขาออกเกี่ยวกับเรื่องประกาศเกี่ยวกับเรื่องคำคำต้องห้ามเนาะก็เป็นประกาศที่เอ่อประกาศลงในราชกิจจานุเบกษานะครับ โหก็เพียบเลยเป็นร้อยคำอ่ะนะเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าตอนนี้ให้รู้ก่อนว่าอะไรเป็นสายเทาเนาะอย่างที่หนึ่งคือพวกเครื่องสำอางสบู่เนี่ยถือว่าเป็นสายเทาแล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีรูป before after มีคำโฆษณาพวกนี้มันจะกึ่งไปทางเทาแล้วสองนะครับคือเรื่องของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมลดน้ำหนัก นะครับตอนนี้เราอยู่ในสายเทาแล้วนะใครขายพวกลดน้ำหนักอ้วนผอมระเบิดไขมันไซส์ใหญ่ลดน้ำหนักไม่โยโย่แขนขาใหญ่ดื้อยาได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคำที่ส่งผลต่อจิตใจลดด่วนอยากผอมผอมทันใจผอมแน่นอนเห็นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เบลนอะไรประมาณนี้คำการันตียินดีคืนเงิน พวกนี้สายเทาทั้งสิ้นเลย นะครับอ่ะเดี๋ยวไปเร็วๆเดี๋ยวค่อยวนกลับมาเนาะ สามนะครับการโฆษณาพวกสถาบันเสริมความงามนะครับ อ่าเท่านั้นพิเศษเฉพาะล้ำสมัยแห่งเดียวราคาเดิมครบวงจรฟรีสวยจริงสวยบอกต่องดงามที่เสน่ห์ที่สวยเหนือธรรมชาติเหนือกว่าสูงกว่าอยากสวยสวยที่รักษาโรคได้ <laughs> คือแทบจะไม่เหลือคำให้เราใช้แล้วอะ <laughs> นึกภาพออกนะอันนี้หมวดหมวดเกี่ยวกับเรื่องความงามนะครับต่อมาอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของของขลังนะครับวัตถุมงคลนั่นเอง ก็ถ้าเป็นพวกวัดเปิดรับบริจาคอันนี้ก็ไม่ได้นะแล้วก็บางคนทำเพจขายพระเครื่องก็ไม่ได้นะครับคำพูดอวดอ้างอิทธิฤทธิ์ถูกหวยเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคพลิกชีวิตเปลี่ยนชะตาศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ยไม่ได้นะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการโฆษณารับตัวแทนจำหน่าย วิธีรวยเร็วทำงานจากที่บ้านงานออนไลน์ขายวันนี้รวยพรุ่งนี้งานสบายๆได้เงินเร็วใช้สิทธิ์จองรวยรวยอะไรประมาณนี้เอาประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมพูดถึงสายเทาก่อนนะยังไม่ได้พูดถึงสายดำสายดำแบบผิดกฎหมายเลยคือหนึ่งขายสินค้าลิขสิทธิ์อันนี้ผิดเลยนะครับผิดเลยสองคือขายสินค้าที่ผิดกฎหมายเช่นการพนัน นะชวนคนเล่นการพนัน อะไรประมาณนี้นะครับหรือขายพวกอาวุธนะครับปืนมีดอะไรเงี้ยอันนี้ก็ถือว่าผิด อ่า ใครฟังมาถึงตอนนี้เข้าข่ายสายเทาบ้างยกมือซิ พิมพ์โอเคขึ้นมาหน่อยให้ชื่นใจ <laughs> ว่าเรากำลังลงเรือลำเดียวกันแล้วนะครับ อ่าเรากำลังลงเรือลำเดียวกันแล้วในการเป็นสายเทานะ แต่ยังไม่สายเขียวสายเหลืองนะและยังไม่สายรุ้งด้วยนะครับแต่ก็ยังโชคดีที่ยังไม่ได้เป็นสายดำ คราวนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงวิธีการเลี่ยงนะครับ เลี่ยงเลยว่าเราจะเลี่ยงยังไง มีคนบอกว่าถ้าขายสินค้าแบรนด์แท้ยิงแอดจะผ่านไหมไม่ผ่านครับ ต่อให้เป็นสินค้าแบรนด์แท้ แต่ถ้าเกิดคุณขายแบรนด์ ก็ผิดลิขสิทธิ์อยู่ดีครับอันนี้ตีเป็นสายดำได้เลยครับสายดำคือผิดแน่ๆครับ อ่า คราวนี้อธิบายแบบนี้ก่อนนะครับไม่ว่าจะสายดำสายเทาสายขาวยิงแอดผ่าน Black End เดียวกันเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปฟังว่าใครมีสูตรใครรับจ้างยิงหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่ต่างกันอย่างเดียวเลยคือการทำคอนเทนต์หลบโฆษณา แค่นี้เลยครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็แล้วแต่คุณต้องเข้าใจหลักการออกแบบคอนเทนต์เพื่อหลบการตรวจสอบโฆษณาครับ อ่ะมาเริ่มกันเลยครับ อ่ามาเริ่มกันเลยครับ เบื้องต้นนะครับเดี๋ยวให้เครดิตก่อนเนาะเอ่อคำต้องห้ามเนี่ยผมเอามาจากเว็บไซต์ A Day Marketing นะครับไปดูได้นะจริงๆมันมีเยอะกว่านี้แหละไปไปค้นจากเว็บอื่นก็ได้พิมพ์ไปก็ได้ว่าคำต้องห้ามบน Facebook เพียบเลยนะครับแล้วก็คำต้องห้ามของราชกิจจานุเบกษาก็เพียบเลยที่ประกาศมาเป็นกฎหมายนะครับ เบื้องต้นเนี่ยถ้าอยากยิงแอดสายเทาอย่างแรกเลยนะครับคือการเลี่ยงนะครับเลี่ยงการสะกดคำเนี่ยขอแก้นิดหนึ่งเป็นเลี้ยงอ่า เลี่ยงคำสะกดคำนะครับแต่ปัจจุบัน เอ ไอ ฉลาดขึ้นนะครับ Facebook ไม่ให้ใช้คำสะกดแบบนี้แล้ว เดี๋ยวนี้จะมีเขาเรียกว่าระบบตรวจสอบไวยากรณ์ผิดพลาด เคยเจอไหมบางทีเราพิมพ์คำผิดอ่ะ Facebook มันก็จะแจ้งเตือนเลยว่าเฮ้ยคุณพิมพ์คำผิด แต่จริงๆแล้วอ่ะเราตั้งใจพิมพ์ให้ผิดนั่นเอง นึกภาพออกไหม ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยใช้วิธีการนี้ได้ครับเช่นพี่ใช้น้ำ อะไรขาวจังขาวก็ใช้เป็นตัว V สระ อาวอแหวนอันนี้เขาเรียกว่าการเลี่ยงการสะกดคำ ถามว่าปัจจุบันเนี่ยยังใช้ได้บ้างอยู่ไหมใช้ได้ครับแต่จะต้องไม่พิมพ์ลงไปในคำสะกดครับจะต้องพิมพ์ลงไปในตัวรูปภาพแบบนี้ อ่ะผมยกตัวอย่างนะครับอันนี้อะไรครับ สินค้าท่านชายใช่ไหม อันนี้ตัวอย่างคือเขาตั้งชื่อ Fanpage เลยผ่อนคลายสบายใจ ไม่รู้นะชื่อเพจฮาดีผ่อนคลายสบายใจสินค้าของเขาคือแข็งโป๊ก การันตีในห้านาทีเก้าหนึ่งหนึ่งนายวันวันเน่ นายวันวันเลย นะฮะ <laughs> แข็งโป๊กเลยนะห้านาทีแต่ใช้วิธีการเลี่ยงนะครับโดยการไปทำตัวสะกดแบบไวยากรณ์เนี่ยแต่เขาเขาก็เลี่ยงแค่แค่คำเดียวนะเขาก็เลือกมาเลยว่าจุดเด่นของสินค้าเขาคืออะไรอย่างอันเนี้ยรู้เลยว่ากินแล้วอะไร กินแล้วช่วยอะไรถูกไหมฮะผมคงไม่ต้องอธิบายเนาะเห็นแอดโฆษณานี้แล้วกินแล้วช่วยอะไรนะท่านชายต้องการคุณสังเกตไหมครับว่าแอดตัวนี้นะครับคนกดไลค์ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะ คอมเมนต์ หกพัน กว่า นะครับอันนี้คือวิธีการเลี่ยงคำสะกด แต่ปัจจุบันเลี่ยงโดยการไปเขียนในในข้อความไม่ได้แล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มี เอ ไอ ในการตรวจสอบถ้าจะเลี่ยงคุณจะต้องเอามาเลี่ยงบนรูปแต่จะต้องไม่เขียนเยอะนะอย่างอันเนี้ยเขาเขียนแค่นิดเดียวเพราะฉะนั้น เอ ไอ ก็เลยให้ผ่าน แล้วเขาก็เน้นเน้นตัวอักษรเล็กๆรูปใหญ่ๆแบบนี้เป็นต้นนะครับแล้วจะสังเกตไหมสินค้าเขาเนี่ยตรงกล่องเขาอ่ะไม่มีเขียนอะไรที่เป็น overclaim เลยเขาเขียนเลย nine one one แค่นั้นพอ nine one one black จบ นะครับอันนี้คือวิธีการขายสินค้าที่ เขาเรียกว่าสายเทานะผมให้ให้แนวทางไปแล้วนะเลี่ยงจากรูปกับสองนะครับวิธีที่สองคือเลี่ยงโดยใช้วิดีโอ เลี่ยงโดยใช้วิดีโอ เช่นสินค้าเราเนี่ยนะครับเป็นวิดีโอคุณก็จะต้องไม่เอาสินค้าหรือไม่เอาคำพูดที่มันดู overclaim เนี่ย ขึ้นในช่วงแรกอาจจะไปจบช่วงสุดท้ายซึ่ง เอ ไอ อาจจะตรวจไม่เจอ อันนี้ก็เป็นวิธีการเลี่ยงบาลีอย่างหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นสายเทาสายดำหรือสายไหนก็แล้วแต่ถ้าคิดจะยิง ad บน Facebook ไม่มีเทคนิคพิสดารครับเทคนิคอย่างเดียวคือทำคอนเทนต์เลี่ยงบาลีเลี่ยง เอ ไอ ให้ได้ ใคร get พิมพ์ จี อี ที ขึ้นมาครับ อันนี้พูดไปแล้วนะครับสองอย่างนะครับหนึ่งคือเลี่ยงคำสะกดนะครับอย่างสมัยก่อนเนี่ยเราเลี่ยงกันแบบนี้รับกี่ซองดีคะอะไรแบบนี้อันนี้คือเลี่ยงคำสะกดเลี่ยงจากข้อความแต่เดี๋ยวนี้ไม่สามารถเลี่ยงได้แล้วเดี๋ยวนี้มันมันมี เอ ไอ ตรวจสอบตรงข้อความเราก็เลยเลือกไปเลี่ยงบนรูป อ่าหรือบางคนถ้าไม่เลี่ยงบนรูปก็ไปเลี่ยงในวิดีโอ ก็คือทำวิดีโอขึ้นมา ก็อาจจะเป็นวิดีโอจำลองเหตุการณ์หรืออะไรก็แล้วแต่แต่ทำให้คนไม่ได้รู้สึกว่าเราขายแต่คนดูแล้วรู้ว่าเราขายอะไร แบบนี้เป็นต้นนะครับ วิธีการที่สามอันนี้เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างการเลี่ยงรูปก่อนนะเดี๋ยวบางคนอาจจะไม่เก็ตนะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างถุงยางอนามัยนะครับแน่นอนถุงยางเนี่ยถ้าโชว์เป็นอวัยวะเพศก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วถูกไหมหรือถ้าเกิดคุณจะไปพูดเรื่องเพศเรื่องเซ็กก็ผิดกฎ Facebook อยู่แล้วสิ่งที่ดูเล็กทำคืออะไรรู้ไหมครับก็ใช้เป็นรูปกล้วยเอาถุงยางครอบแบบนี้เป็นต้นหรืออ่ะผมยกตัวอย่างมูด อ่าอันนี้เป็นมูดกำจัดขน แทนที่เขาจะต้องโชว์วงแขนโชว์ขนจักแร้หรือขนขาหรือขนส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายเนี่ยที่มันผิดกฎนะครับเขาก็ใช้วิธีการคืออาจจะใช้เป็นรูปแมวแล้วก็มีสินค้าเล็กๆอยู่ข้างล่างคือคนดูก็รู้อยู่แล้วว่ามันคืออะไรกำจัดขนไม่เหลืออะไรเงี้ยอันนี้ยกตัวอย่างนะครับให้ดูเป็นคอนเทนต์รูปอันนี้เขาเรียกว่าการเลี่ยงบาลีแบบไม่ได้เลี่ยงคำสะกดนะแต่ใช้วิธีการสื่อ สื่อให้คนเข้าใจโดยวิธีอื่นวิธีอ้อมอ่ะแต่คนดูรู้เลยว่าอันนี้ขายอะไร นะครับ อ่ะยกตัวอย่างอันนี้ก็ได้อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งขายดีท็อก ขี้ไม่ออกไม่ต้องต้มยาไม่ต้องหาสมุนไพรล้างลำไส้ขับของเสียบำรุงเลือดบำรุงเลือดถ่ายคล่องไม่ปวดบิด อ่ะแบบเนี้ยไม่ต้องเขาเรียกว่าไม่ต้องแบบไปเลี่ยงบาลีหรืออะไรให้มันดูวุ่นวายนะครับไม่ต้องเอาเป็นรูปเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะอุจจาระหรือเป็นรูปแบบก้นหรืออะไรเงี้ยมาให้ดูแต่ดูแล้วรู้เลยว่าอ๋ออันนี้ช่วยเรื่องอะไร นะครับช่วยเรื่องการระบายช่วยเรื่องดีท็อกเป็นรูปกล่องใส่เป็นข้อความตัวเล็กๆอะไรแบบเนี้ย นะครับใช้รูปสื่อสินค้าถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามที่จะต้องใส่ไอเดียเข้าไปด้วยแต่เดี๋ยวผมจะบอกแหล่งให้ นะครับเดี๋ยวผมจะบอกแหล่งให้ว่าถ้าอยากได้รูปแบบนี้ไปให้ใครทำได้บ้าง ดีไหมใครว่าดีพิมพ์โอเคขึ้นมานะครับ มีคนบอกว่าไลฟ์สดกระตุกเหรอ คนอื่นเขาน่าจะไม่กระตุกไหม อ่าหรืออ่ะผมยกตัวอย่างอีกอีกอันหนึ่งนะครับเพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะอันนี้ขายเกี่ยวกับอะไรครับเซรั่มบอกลาฉายาเดิมๆแทนที่จะต้องเอาเป็นหน้าผู้หญิงมาเอาเป็นหน้าคนมาแต่เอ่อเขาเรียกว่าเป็น เขาเรียกอะไรนะคล้ำใต้ใต้ขอบตาเนี่ยเขาก็ใช้เป็นรูปแบบนี้เอาไม่ต้องเป็นรูปสัตว์ด้วยเอาเป็นรูปคล้ายๆกับหมวกอะเป็นรูปหมีแพนด้าแล้วเขาก็มีเป็นสินค้าเขาชื่อแพนด้า <laughs> เห็นไหมอันนี้ไอเดียดีไหม นะครับ อ่าไอเดียดีไหมนี่คือตัวอย่างนะครับการทำคอนเทนต์เลี่ยงบาลีนะครับหรือว่าการเลี่ยงระบบการตรวจสอบของ เอ ไอ หรืออ่ะผมยกตัวอย่างแบบนี้ก็ได้อ่ะตัวนี้เป็นสินค้าอาหารเสริมแต่เขาใช้วิธีกากบาท ห้ามทานเด็ดขาดแล้วกากบาททิ้ง หลบการตรวจสอบนะครับหลบการตรวจสอบของ เอ ไอ แล้วก็จะสังเกตว่าตรงตัวสินค้าหรือในรูปสินค้าไม่มีคำไหน overclaim เลยเขาเขียนวิตามิน plus วิตามิน plus นะครับแล้วก็ไม่มีอย่างอื่นเลยมีแค่เขียนแค่คำข้างบนอย่างเดียวว่าไม่อยากอ้วนห้ามทานเด็ดขาดแล้วเป็นกากบาท อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการทำคอนเทนต์เลี่ยงบาลีนะครับสำหรับคนที่ขายอาหารเสริม แล้วก็เป็นการเล่นกับจิตวิทยาคนอย่างหนึ่งว่าเออเฮ้ยถ้าเกิดมันมีคำว่าห้ามทานเด็ดขาดขึ้นมาเนี่ยบางคนอาจจะอยากรู้ก็ได้ว่าทำไมมันถึงห้ามทานวะก็เลยอาจจะคลิกเข้าไปก็ได้นะครับอ่ะต่อมาครับเร่ง burn เอ็กซ์ ห้า แทนที่จะใช้คำว่า burn ไปเขียนด้านบนเขาเอามาอยู่บนรูปเห็นไหมครับเขาไม่ต้องมีใครมาโชว์พุงด้วยเขาก็หยิบสินค้าเขาขึ้นมาถ่ายรูปอาจจะใช้กล้องมือถือถ่ายก็ได้นะฮะแบบนี้เป็นต้นนะครับแต่ถ้าแบบนี้ถ้าเจออย.ก็ถือว่าผิดนะแต่ถ้าอาจแต่ถ้าเป็น Facebook เนี่ยก็อาจจะหลบระบบการตรวจสอบของ Facebook ได้นะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นแค่แปรงหินปูนก็หลุดนะครับก็เป็นแปรงสีเอ่อยาสีฟันนะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างนะอ่ะหรือยกตัวอย่างสายดำเลยเว็บพนันอ่าการทำพนันออนไลน์เนาะไม่ดีนะครับแต่ว่าอันนี้ยกตัวอย่างแล้วกันคืออย่างนี้ครับเดี๋ยวนี้เนี่ยพวกระบบการพนันเนี่ยที่เราเห็นเห็นกันเนาะก็ไม่ได้มายิง ad Facebook หรอกเขาจะเขาก็จะใช้วิธีการคือไปจ้างพริตตี้ไปจ้างคนที่มีคนติดตามใน Instagram เยอะๆอะไรแบบนี้แล้วก็เขียนเป็นพวก ไลน์ แอดของเขาหรือว่าให้ยูทูบเบอร์นะครับที่มีคนติดตามเยอะๆเนี่ยนะครับก็เหมือนอาจจะเป็นเชิงเชิงกึ่งเล่นเกมอ่ะเดี๋ยวนี้เราจะเจอเป็นลักษณะการเล่นเกมใช่ไหมครับให้เติมเครดิตเข้าไปอะไรเข้าไปเนี่ยหรืออย่างอันเนี้ยเขาก็ทำโฆษณาใน Facebook นะครับเขาใช้เป็นรูปนักฟุตบอลแล้วเขาก็เขียนว่า ยูฟ่าเบ็ท หนึ่งหกแปด แบบนี้เป็นต้นนะครับอ่าหรืออย่างอันนี้โฆษณาของดูเล็กช็อกโกแลตแทนที่จะมาคุยเรื่องเพศกันตรงๆเขาก็เขียนเลยว่าอันนี้ดูเล็กใหม่ช็อกโกแลตช่วยให้คุณ burn และทำให้คนรักของคุณกลับมาฟินอีกครั้งแต่ไม่รู้ว่า burn อะไรไง <laughs> อันนี้ดูเล็กเขาก็ทำทำเป็นคอนเทนต์เนาะเขาบอกตัวเองออกไปซื้อของตุนให้หน่อยอย่าลืมซื้อช็อกโกแลตด้วยนะเขาก็เป็นรูปสินค้าเป็นรูปช็อกโกแลตวางไว้นะครับก็เป็นหลักแนวคิดนะครับในเรื่องของการหลบ เอ ไอ อ่ะผมไปเร็วๆนะหรือแม้กระทั่งสินค้าที่เป็นสายดำเลยอย่างเช่นเบียร์เงี้ยเช่นพวกของมึนเมาเงี้ยแน่นอนไม่สามารถโฆษณาได้อยู่แล้วเพราะผิดกฎหมายนะครับแล้วก็ผิดกฎของ Facebook ด้วยนะฮะก็อย่างของ Fanpage ช้างเนี่ยเขาก็จะใช้วิธีการคือโฆษณาเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนเรื่องอะไรเงี้ยแต่ว่าคนดูก็รู้แล้วว่าเฮ้ยสีเนี้ยแบรนด์เนี้ยคือของช้างนะครับอ่ะผมจบไปแล้วสองวิธีนะครับหนึ่งคือเลี่ยงด้วยคำสะกดสองก็คือเลี่ยงด้วยอะไรครับด้วยรูปนะครับรูปก็มีสองอย่างคือเอาคำสะกดไปเลี่ยงบนรูปกับอีกแบบหนึ่งคือให้รูปมันสื่อไปเลยว่ามันคืออะไรยังไงนะครับแต่ก่อนที่จะไปวิธีการที่สามเนี่ยขออนุญาตนะครับแจกเว็บไซต์ก่อนเนาะเผื่อจะต้องมีคนถามแน่เลยว่าคุณณัฐวุฒิครับไอ้รูปแบบเมื่อกี้เนี่ยมันทำได้ที่ไหนรูปแบบเมื่อกี้นี้นะครับสามารถทำได้ที่เว็บที่ชื่อว่า Fastwork ครับ เข้ามาที่เว็บไซต์ของ Fastwork นะครับ แล้วก็เข้ามาที่เมนู Graphic Design แล้วก็เข้ามาที่แบนเนอร์โฆษณานะครับ เดี๋ยวอธิบายก่อน Fastwork เนี่ยเป็นเว็บที่รวมฟรีแลนซ์ทั้งประเทศนะครับ มาอยู่ที่นี่คุณอยากจ้างงานเรื่องอะไรทำได้หมด เช่นคุณคุณมีสินค้าอยู่ตัวหนึ่งดูและรู้สึกแล้วว่ามันน่าจะเป็นกึ่งสายเทา เมื่อมันเป็นกึ่งสายเทา สิ่งที่คุณควรจะต้องทำคือ คุณก็จะต้องหาคนมาใส่ไอเดียลงไปที่ทำยังไงก็ได้ให้มันดูไม่เทาจนเกินไป นึกภาพไหมซึ่งที่นี่มีคนที่คอยออกไอเดียให้คุณเพียบนะครับ ผมแนะนำนะครับ มาจ้างทำรูปที่นี่ก็ได้นะฮะราคาไม่แพงแล้วก็ไม่ต้องกลัวโดนโกงด้วย เพราะว่าค่อนข้างน่าเชื่อถือ ดูได้ว่าเราชอบสไตล์การออกแบบรูปของใครนะฮะดูผลงานได้ดูดาวได้ดูรีวิวได้ หรือบางคนบอกว่าไม่อยากได้รูป อยากได้เป็นพวกวิดีโอนะครับ ให้เขาตัดต่อให้นะครับ ลองคุยคอนเซปต์กับเขาก่อนแบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็ทำได้ อันนี้ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะสองนะครับเอ่อสามนะครับ ก็คือเรื่องของ sale page ก็จะมีอีกวิธีหนึ่งคือ เลี่ยงโดยเอาสินค้าไปขายบน sale page sale page คืออะไรครับเอ่อเดี๋ยวอธิบายแบบนี้ก่อนมันจะต้องมีคนที่ไม่เข้าใจเรื่องของ sale page แน่เลยนะครับ sale page คือหน้าเว็บไซต์หนึ่งหน้านะครับ หน้าเว็บไซต์หนึ่งหน้านะครับ ที่สามารถรองรับมือถือเป็นระบบ responsive นะครับ responsive แล้วก็เป็นเว็บไซต์ที่มีวัตถุประสงค์อย่างเดียวเลยคือเข้ามาถ้าไม่ซื้อก็ออกไป จะไม่มีเมนูอย่างอื่นให้กดนะครับ จะไม่มีเมนูอย่างอื่นให้กดอ่ะเดี๋ยวผมลองเลือก sale page มาสัก sale page หนึ่งแล้วกันอ่ะของพี่หนุ่มกรรชัยแล้วกันอ่ะอย่างอันเนี้ย คุณจะสังเกตไหมมันจะเป็นหน้ายาวๆลงมานะครับ มันจะเป็นหน้ายาวๆลงมา ไม่มีเมนูอื่นให้กดนอกจากเมนูซื้อสินค้าและติดต่อเรา แค่นั้นเองนะครับ จะมีแค่แค่แค่นี้เองนี่คือลักษณะของ sale page ที่ดี ที่ผมบอกว่าทำไมจึงต้องมาใช้ sale page เพราะว่า sale page เนี่ยเป็นจุดในการหลบการตรวจสอบของ เอ ไอ ได้ค่อนข้างดีครับ เพราะว่า เอ ไอ เนี่ยพอมันหลุดพอลิงก์เราอะครับ สมมุติว่าเราเนี่ยมีลิงก์เว็บไซต์ใช่ไหมอ่า แบบนี้ยกตัวอย่างเป็นต้น เราเอาลิงก์เนี้ยไปยิงโฆษณา Facebook เราส่งคนออกมายังเว็บไซต์เนี่ย ส่วนใหญ่แล้ว เอ ไอ มันจะไม่ค่อยตามมาตรวจที่หน้าแรกนะครับ หรือถ้าตามมาตรวจเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะตรวจไม่ค่อย คือมันจะตรวจรูปไม่ค่อยได้ครับ เออ คือ เอ ไอ ก็ยังไม่ได้ฉลาดมากมาย คุณจะสังเกตว่าเดี๋ยวนี้ sale page แบบนี้เพียบเลยนะฮะ ที่เขียนแบบนี้มีทั้งโปรโมชั่น มีทั้งอะไรเงี้ยเพียบเลยนะฮะ บางทีใส่เป็นพวกคำโฆษณาที่ดูoverclaim ลงไปในใน sale page ก็เยอะแยะ แต่ก็ยังสามารถที่จะยิงได้นะครับ เขาก็จะใช้วิธีการเลี่ยงโดยการมาที่ sale page นะครับ sale page ที่ผมแนะนำนะครับ ก็คือของ Fast Commerce นะ ของ Fast Commerce นะครับ Fast Commerce ไอเว็บที่แนะนำไปเมื่อกี้ชื่อว่า Fast Work นะครับ อันนี้ชื่อ Fast Commerce นะครับ คนไหนอยากจะได้ส่วนลดนะครับ อยากจะได้ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มีแจกให้นะครับ ก็ไปพิมพ์เลขหกใน ไลน์ โอ เอ ผมแล้วกันนะ <laughs> ผมก็ได้ส่วนลดจากทาง Fast Commerce เอ่อ Fast Commerce เข้ามา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเอามาแจกให้ฟรีนะ อันนี้ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียเขาเหมือนกันนะครับรู้จักกับเจ้าของก็เลยขอโค้ดเข้ามาเผื่อถ้าเกิดคนไหนอยากจะต้องใช้ sale page นะครับในการออกแบบเว็บไซต์ติด Pixel ทำ Conversion นะครับอยู่แล้วก็สามารถไปกดเลขหกนะครับพิมพ์เลขหกเนี่ยใน ไลน์ โอ เอ ผมได้ท่านก็จะได้ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ลดประมาณสัก สองสามพัน น่ะโดยประมาณนะคุณซื้อแพ็กเกจ multi นะทุกแพ็กเกจนะครับก็เข้าไปใส่โค้ดได้นะครับโดยเฉพาะคนที่เป็นสมาชิกใหม่นะครับแล้วก็ถ้าอยากจะเลี่ยงบาลีแนะนำว่าไปจ้างคือจริงๆแล้วตัว Fast Commerce เนี่ยเขามีบริการในการออกแบบไอ้พวกรูปแบบนี้อยู่แล้วก็คุยกับเขาก็ได้หรือถ้าไม่อยากคุยอยากจะจ้างนะครับก็มาจ้างที่ Fastwork ก็ได้แล้วก็ค่อยเอารูปมาเรียงแบบนี้นะครับเอาคำที่เราคิดว่ามันน่าจะโดนตรวจเยอะๆเอามาอยู่บนรูปแล้วก็ทำเป็นรูปแบบนี้ลงมา คือถ้าอย่างแบบเนี้ยคุณเอารีวิวแบบเนี้ยไปลงบน Facebook เนี่ยโดนโดนระงับแน่นอนลงไม่ได้อันนี้ก็เป็นวิธีการเลี่ยงบาลีอย่างหนึ่งก็คือเลี่ยงให้คนมาบน sale page แล้วมาซื้อบน sale page นะครับ อ่าสายดงสายดำหลังๆก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันหมดนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับอีกวิธีหนึ่งคือ อ่าวิธีสุดท้ายแล้วนะ คือการไปยิง ad บน Google ครับแล้ว drive คนกลับมาที่ Fanpage อ่าแล้ว drive คนกลับมาที่ Fanpage ครับ ก็ใช้ Google Ad ยิงถามว่าทำไมจึงแนะนำเป็น Google นะครับ Google เนี่ยมีหลาย key นะครับมีหลายมีหลายอย่างที่ Google ทำได้แต่ Facebook ทำไม่ได้ยกตัวอย่างเช่นธุรกิจพวกระบบตัวแทนงานออนไลน์รายได้เสริมเนี่ยคุณยิงบน Google ได้เลยครับไม่ผิดกฎ นะฮะไม่ผิดกฎนะ พระเครื่องของขลังอาหารเสริมยิงบน Google ได้ไม่ผิดกฎครับเพราะฉะนั้น Google ก็เลยเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ผมชอบใช้เอ่อเดี๋ยวขออนุญาตเข้า Google Ad ให้ดูแล้วกันเนาะ เพื่อให้ get Google Ad ก็มีคอร์สอยู่ใน ยู เอส บี นะครับก็เป็นคอร์สหลักเลยของของ ยู เอส บี นะครับ เดี๋ยวขอเข้า Google ให้ดูนะครับปัจจุบันก็ยิงอยู่นะครับเพราะว่าธุรกิจในระบบตัวแทนจำหน่ายผมเนี่ยผมจะไม่ยิงในใน Facebook เลยเพราะว่ายิงแล้วโดนปิดนะครับ ก็หลังๆนี่ก็เลยหลักๆมายิงในใน Google ทั้งหมดเลย อันนี้ก็จะหลักๆตามนี้เลยนะครับคีย์ที่ผมใช้หางานทำธุรกิจอะไรดีรายได้เสริมซึ่งไอ้พวกเนี้ยถ้าไปยิงบน Facebook เนี่ยโดนระงับทันทีเลยนะ โดนระงับทันทีเลยนะก็เลยใช้วิธีการคือ ยิงบน Google นะครับยิงบน Google แทน อ่ายิงบน Google แทนแล้วก็ drive คนเนี่ยนะครับไปที่หน้า sale page อันนี้คือตัวอย่างหน้า sale page ผมนะครับของเอ่อธุรกิจในระบบตัวแทนจำหน่ายที่ผมทำ ก็ประมาณนี้ ก็คือยิงใน Google Drive คนมาที่ sale page หรือถ้าไม่ยิงไม่ drive คนมาที่ sale page ก็ drive คนกลับมาที่ Fanpage ของเราก็ได้ นะครับเราก็ใช้ลิงก์ Fanpage เนี่ยแทนลิงก์เว็บไซต์อันนี้สำหรับคนที่เป็นสายดำหรือว่าเป็นสายเทาแล้วกลัวว่ายิง Facebook แล้วจะมีปัญหานะก็แนะนำให้มายิง Google เอา Google Ad นะครับมีหลายคีย์เลยที่สามารถยิงบน Google ได้สบายๆตรงๆไม่ผิดกฎแน่นอนนะครับ อ่า คราวนี้กลับมาอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ผมสรุปให้คร่าวๆก่อนเนาะสามสี่เอ่อสี่วิธีนะครับ ad สายเทาสายดำสายขาวยิง ad ผ่าน Back End Facebook เดียวกันเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเชื่อว่าใครบอกว่าเอ้ยมีสูตรลับยิง ad สายเทาสายดำสายขาวแล้วมองว่าคนนี้จะยิงได้มากกว่าคนอื่นมีเขาเรียกว่าอะไรนะมีสูตรลับมากกว่าคนอื่นไม่มีหรอกครับมันคือพูดตรงๆไม่ว่าจะยิงสายไหนก็แล้วแต่นั่งยิงเหมือนกันครับนอนยิงเหมือนกันครับไม่มีใครตะแคงยิงตีลังกายิงครับ โอเคปะ <laughs> ผมเจอเยอะนะเออ เมื่อก่อนเนี่ยมีคนมาดราม่ากับผมเรื่องนี้ไอ้เรื่อง ad สายเทาเนี่ยเขาก็บอกว่าคนยิง ad สายเทาเขาไม่บอกหรอกเคล็ดลับนู่นนี่นั่นผมถามจริงนะเรายิง ad ผ่านเครื่องมือเดียวกันหรือเปล่าครับถ้ายิง ad ผ่านเครื่องมือเดียวกันสำหรับผมไม่มีคำว่าสูตรครับ นึกภาพออกเนาะเออ มีแต่คำว่าประสบการณ์มากกว่าคนที่อยู่มาก่อนก็จะรู้ว่าเฮ้ยควรหลบระบบ เอ ไอ ยังไง เอ ไอ มันตรวจเจอคำไหนไม่เจอคำไหนปัจจุบันมันมีวิธีการเลี่ยงหลบยังไงอันนั้นอ่ะเป็นแค่ประสบการณ์มากกว่า นะครับเออผมผมให้เป็นแบบนี้แล้วกันนะเพราะฉะนั้นเคลียร์ก่อนว่าสายเทาสายดำยิงเหมือนกัน เพียงแต่มาทำคอนเทนต์ให้หลบบาลีให้ได้แค่นั้นเองไม่มีว่าเฮ้ยคนนี้มีโปรแกรมคลิกเข้าไปแล้วสำหรับสายเทาคนนี้คลิกเข้าไปแล้วสำหรับสายดำไม่มีครับ อย่าอย่าไปเชื่อแม่งโม้นะครับ โอเคป่ะ แล้วก็คำต้องห้ามเมื่อกี้เอ่อผมขึ้นให้แล้วนะครับเดี๋ยวรอจบไลฟ์ก็ได้ก็ไปกอดูแล้วกันว่ามีคำอะไรบ้างหรือ search ใน Google เอาก็ได้นะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่อยากให้ลองไปอ่านดูก็คือเรื่องของ มาตรฐานชุมชนนะครับ เอ่อมีคนเนี่ยชอบถามผมนะครับ ว่าคุณณัฐวุฒิครับ โดนปิด Facebook เนี่ยมันมีเหตุผลอะไรบ้างเวลาโดนปิด Facebook ออกมาให้ผมดูผมบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราโดนปิด Facebook อ่ะมันมีเหตุผลเนี่ยเพียบเลยผมอยากให้เราลองมาอ่านพวกมาตรฐานชุมชนนะครับของ Facebook อะครับว่า Facebook มีมาตรฐานอะไรบ้างที่ไม่ให้เราไม่ให้เราโพสต์ไม่ให้เราพิมพ์นะครับเนี่ยคุณมาอ่านเอาเองแล้วกันมีเพียบเลยเรื่องของเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมคำพูดที่ดูรุนแรงชักชวนทางเพศการสแปมความปลอดภัยข่าวปลอมอะไรเงี้ยอันนี้คือสิ่งต้องห้ามทรัพย์สินทางปัญญาก็คือเรื่องลิขสิทธิ์ไงนะครับมาอ่านเอาเองแล้วกันแล้วดูว่าสินค้าของเราเนี่ยเข้าข่ายอะไร นะครับเข้าข่ายอะไร เอ่อมีคนไอ้นี่ให้แล้วนะครับ ไอ ดี ไลน์ แอดผมนะ แอดณัฐวุฒิแปดห้าสี่นะครับ อ่า เพราะฉะนั้นมาอ่านมาตรฐานชุมชนด้วยจะได้เข้าใจว่ามันคืออะไรก็พิมพ์ใน Google มาได้เลยครับพิมพ์คำว่ามาตรฐานชุมชนของ Facebook เวลาเล่น Facebook จะได้รู้ว่าเราเราทำผิดกฎหรือไม่ทำผิดกฎเราผิดเรื่องอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ โอเคไหม อ่า เพราะฉะนั้นสี่เรื่องนะครับที่สรุปไปก็คือเลี่ยงด้วยข้อความ ก็คืออาจจะเดี๋ยวนี้มันใช้ไม่ได้แล้วแหละไอ้เลี่ยงด้วยข้อความก็เลยไปเลี่ยงบนข้อความบนรูปเลี่ยงด้วยรูปเลี่ยงด้วยวิดีโอเลี่ยงด้วย sale page แล้วก็เลี่ยงด้วย Google นะครับหรือบางคนอาจจะไป YouTube ก็ได้แล้วก็ได้คนกลับมาที่ Facebook ก็ทำได้ครับแต่ถ้ารู้ว่าตัวเองเป็นสายดำสิ่งที่ไม่ควรทำเลยนะครับก็คือไม่ควรยิง ad สายดำเนี่ยสร้าง Fanpage ได้แต่พอยิง ad เมื่อไหร่เนี่ยจะเป็นปัญหาทันทีเลยนะครับก็จะโดนไล่ปิดบัญชีไล่ปิดเพจเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้ยกตัวอย่างเช่นผมทำเพจพระเครื่องเนี้ยถ้าผมยิง ad ผมโดนระงับบัญชีแน่ผมอาจจะใช้วิธีการไลฟ์สดเอาก็ได้เป็นต้นนะครับอืม จบนะครับเรื่องของ ad สาย เทานะครับประมาณนี้